สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการ
ชิมหน่อยอร่อยป้ะ เอ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันซัสโกคือเรามาจอดรถกัน ติ้ง ก็คือเราอะมากินข้าวที่อยู่ร้านแถวนี้ ทุกคนก็คงสงสัยว่า เอ๊ะ เรามากินอะไรกัน เอ๊ะ มากินอะไรกันนะ ถ้าใครที่ติดตาม Kwannld ก็คือจะรู้ว่าเรามากินบ่อย อย่างกับหุ้นส่วนร้าน คือแบบว่าบ่อยตั้งแต่สมัยร้านยังอยู่ตรงเนี้ย ทุกคน อ่า เริ่มเดาไม่ยากแล้วว่าร้านอะไร แต่เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรากำลังจะไปกินอะไรกันดี เย้ ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากินเทคโนโคขุนกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแล้วนะคะ ร้านก็มีชุดย่างเนยกับชุดหม้อไฟให้เลือก ก็จะมีทั้งเนื้อ หมู แล้วก็มีทะเลด้วยให้เลือกนะคะทุกคน ปกติเราก็จะกินย่างเนยใช่ไหม ชุดใหญ่ไปเลย อร่อยมาก <laughs> ขอบคุณนะ แล้วก็แบบมีเมนูเยอะแยะมากมาย คือเยอะมากทุกคนเยอะแบบ เยอะมาก เฮ้ย คือแบบน่ากินมากทุกคน มีแบบทั้งแบบเป็นกับข้าว เป็นข้าวราดข้าว เด็ดมาก คือที่เคยกินเราต้องสั่งเมนูอะไร
กะเพราหมูชิ้นกะเพราเนื้อชิ้น เนื้อกระทะร้อนหมูกระทะร้อน
เออ
สามชั้นย่างน้ำปลา
<laughs> คืออร่อยอร่อยจริงๆแบบว่า
ส้มตำทุกชนิด
ส้มตำอร่อยมาก ยำที่นี่คือเคยกิน เหลา เหลาเหลาเหลาอะคืออร่อยมากตอนนั้นมากับแม่กินเหลาแล้วก็อ่อมหมูก็เด็ดมากทุกคน นอกจากจะมีของคาวแล้วเขาก็ยังมีของหวานนะคะทุกคน คือแบบครบมากมาร้านนี้ก็คือครบแน่นอน ขอบคุณค่ะ เย้ มันได้เยอะมากเลยเยอะแบบ เยอะมาก เยอะมากๆ ขอบคุณครับ อย่าลืมแยกตะเกียบของกินด้วยนะทุกคน อันตรายมาก เด็กเสิร์ฟหน้าใหม่ของร้าน น่ารัก เย้
ว่าเป็นมะละกอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่เทคโนอีกแล้ว เย้ วันนี้เราสั่งแบบว่าไม่ใช่เนื้อย่างแหละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย้ อันนี้คือตำโคราชที่เลื่องลือ แล้วก็มีเพื่อนสั่ง
ยำผักบุ้งกรอบ
ยำผักบุ้งกรอบแล้วก็มีกุ้งด้วย เด็ด
ข้าวผัด
อันนี้คือข้าวผัดหมูย่างหรือเนื้อย่างนะ หมูย่าง หมูย่าง ข้าวผัดร้านนี้คืออร่อย น่ารักจังเลย เงอะ โอ้ พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนหมากนะคะ เราเพิ่งจอดรถเสร็จ วันนี้เรามากินอะไรกัน เอ่ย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 
ร้านเนื้อที่แจ่มที่สุด ย่านบางมด
เฮ้ยอะ เนื้อย่างที่แบบว่าดือที่อร่อยที่ดือ เราไปดูกันเลย เย้ นี่ค่ะทุกคน เราอยู่ที่เชียร์บันกันแล้ว อันย นี่ก็คือเมนูของร้านนะคะทุกคน ก็จะมีเมนูที่เป็นเนื้อกับเมนูที่เป็นหมู แล้วก็มีสุกิยากิญี่ปุ่นด้วยทุกคนดู อืม ก็จะมีแบบว่า appetizer ต่างๆที่เด็ดก็คือที่เด็ดก็คือตรงนี้เลยไข่หวาน
เอ้าคุณพี่ อ๋อถึงว่าทำไมหมูไม่หมดสักทีดูดกลับไปที่เดิมที่เขียง
อร่อยแบบอร่อยมาก ขอบคุณมาก แบบอร่อย ถ้าแบบเราจะไม่สั่งเป็นเนื้อย่างแบบ เราก็สั่งเป็นอาราคาสที่เขามีข้าวให้ด้วยก็ได้ เด็ดมากทุกคน นี่คือ striploin ทุกคน นี่คือ
ลิ้นวัวครับ
ว้าว
ปอย
tenderloin ทุกคน
หนึ่ง พี่ธัญญา
นี่คือ
พี่ธัญญา
พิคันย่าครับ
อันนี้คือ สลัด
สลัดผัก อาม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 อร่อย อร่อย
ได้ได้ได้ โอเคครับ
นี่คือลิปอายทุกคน และนี่คือ
ผมครับอีกหนึ่งจุดเด่นของร้านนี้
อร่อยแบบ
คือโต๊ะโต๊ะสวยสิล้อเล่นขอโทษ
<laughs> เราจะมาลองชิมไข่หวาน คือชิมไปแล้วคำหนึ่ง <laughs> อดใจไม่ไหว เธอกินนะ อ้ำเป็นไง
ละมุนมาก
มันแบบว่ามันอร่อย ซอสแบบว่า ซอสดื้อมากเลยทุกคนทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะไม่เข้าใจ
นี่ลิ้นวัวนะครับ หากินได้ที่เชียร์บัน
แบบว่าอร่อยไหมอร่อยไหม
เป็นขั้นกว่าของลิ้นหมู
เอ้ย
ใครที่ชอบกินลิ้นหมูต้องลองมากินลิ้นวัวครับ เด็ดกว่าเยอะ
เอออ้ำอ้ำมันแบบมันไม่เหนียวอ่ะ คนที่ไม่ชอบกินเหนียวเหนียวแบบขวัญคือแบบว่า ก็ก็ลองได้นะ มันขวัญก็พอกินได้ ก็อร่อยหนึบหนึบ อ้ำไปแล้ว คือมันนุ่มมาก เนื้อนุ่มมาก ใช่ไหมเพื่อนๆ ผักนุ่ม <laughs> บรรยากาศดีมาก กินหมดแล้วทุกคน ก็คืออร่อยมาก นะเพื่อน คือเราก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญเรื่องเนื้อขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่ามันอร่อย นุ่มมาก แบบเขาคัดมาอย่างดีมากๆ ก็แนะนำว่าถ้าใคร walk in ก็ walk in ตอนห้าโมงเย็น ถ้า ใจเย็นกว่านั้นก็แนะนำให้จองมาดีกว่า ก็คือร้านเนี้ยเขาจะมีให้สะสมแต้มด้วยทุกคน เขาก็จะให้บาร์โค้ดมาอย่างนี้ เออ ทุกกินทุกๆสามร้อยบาทอ่ะ จะได้หนึ่ง point วันนี้เราก็ได้ไป ห้า point เนาะทุกคน ก็คือ จะแลกอะไรได้บ้าง ก็แลก ribeye ได้ แลก ribeye ได้หนึ่งถาดฟรี หรือว่า striploin ก็ได้หนึ่งถาด เราก็จะไปกินร้านต่อไปกันเลยจ้าทุกคน ไปต่ออย่างต่อเนื่อง ตอนนี้นะคะเราก็มา อีกร้านที่สวนหมากก็คือ ชื่อว่า
เคฟเย็นป้านาย
เคปเย็นป้านายนั่นเอง ก็คือมีเคป เย็นเจ้าดังของบางมดส่วนมากนะทุกคนคือเดินตรงมา ตรงนี้ ถึงเลย หาง่ายมากๆ แล้วก็เมนูแบบว่าหลากหลาย มีคนละครึ่งให้สแกนด้วยทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมากิน เคฟ ร้านสวนหมากกันนะคะ นี่ ห่อมาอย่างดี ใส่ตู้เย็น แบบน่าทาน ขนาดใส่ตู้เย็นอะยังน่ากินเลยอะทุกคน จริงๆแล้วดู อึสอุ๊ย อุ๊ย น้อง นี่เราจะกินให้ดู อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยมากๆทุกคน อร่อยแสงออกปาก ต้องไปลอง ส่วนมากค่ะทุกคน